สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมมาดูกันนะคะ ว่ามีลัคนาใดราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้อง ราศีเมษ นักษัตรมะเส็ง นักษัตรฉลู นักษัตรขาน ราศีเมถุน นักษัตรมะแม นักษัตรมะเมีย นักษัตรมะโรง นักษัตรละกา ราศีพฤษภค่ะมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ มาสองใบนะคะ ติดสองใบ สามถ้วย King of Wands Page of Pentacles เก้าเหรียญ ติดมาสองใบแล้ว Seven of Swords กับ The Hierophant ขออนุญาตนะคะ มีใครบางคนนะคะที่เขายังคง คุณเป็นเก้าเหรียญนะคะ ในตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณมีความสุข อาจจะเป็นโฟกัสเรื่องการงานการเงินของคุณอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ Page of Pentacles นะคะ อาจจะคุณจะไปเน้นเรื่องการเงินนะคะ แต่ว่าก็มีคนบางคนนะคะที่มีการแอบซ่อนความรู้สึกของเขาไว้อยู่นะคะ ยังคงเขาคนนี้เป็นคนเก่ง มีความรู้ความสามารถ King of Wands เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขามองว่าตอนนี้คุณดูมีความสุขนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ friendly นะคะ มีความสุข มีเสน่ห์ ใครๆก็อยากเข้าหาคุณนะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ แอบซุ่มมองคุณอยู่ แต่ว่าเหมือน ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะต้องมี ความถูกต้อง The Hierophant นะคะ คือเขาอาจจะต้อง มีความถูกต้องหรือว่ายึดหลักความถูกต้องในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอามาดูต่อนะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มนะคะ Nine of Swords The Fool แปดไม้ ห้าไม้ ห้าดาบ Eight of Pentacles เหมือนคนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เขาขุ่นคิดเรื่องของคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะเคยมีปัญหากันหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ว่าเขาวางดาบลงแล้วนะคะ ขุ่นคิดเรื่องของคุณอยู่ แต่เขาก็ยังคงมีความขัดแย้งในตัวของเขาเองนะคะ Five of Five of Wands นะคะ ห้าไม้ เขายังคงมีความรู้สึกดีๆ หรือว่าอยากจะขอโอกาสกับคุณอยู่ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวได้นะคะ The Fool เป็นคนที่รักอิสระ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ หากทำอะไรแล้วก็มีความจริงจังนะคะ Nine of Swords ในใจเขาเขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ แปดไม้ แต่ว่าอาจจะติดหรือว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่เขายังไม่สามารถตกลงกับตัวเองได้นะคะ ค่ะมาดูคำคำแนะนำจากไพ่นะคะ อาจจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือไม่เกี่ยวก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ หมดทุกข์หมดโศก ชุมนุม ใจบุญ ระแวง เลขอาถรรพ์ ขออนุญาตขยายอีกสักห้าใบนะคะ สักครู่นะคะ ปรับตัวเก่ง สัตว์คู่บุญ ฟ้าเปิด หลักเมือง บริวาร ไพ่บอกว่า ก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหา มีเรื่องไม่เข้าใจ มีอุปสรรคในชีวิต อาจจะเกี่ยวกับตัวเลขของคุณได้นะคะ แล้วคุณก็มีความระแวงนะคะ กับปัญหาหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากนี้ไปนะคะ ฟ้าจะเปิดแล้วนะคะ คุณจะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะได้มี ผู้คนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ ได้ชวนคุณไปทำบุญก็ได้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะไปออกโรงทานกฐินก็ได้นะคะ ได้ทำบุญได้แจกข้าวกล่องนะคะ แล้วการที่คุณได้ทำบุญแบบนี้นะคะ คุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชุมนุมอนุโมทนาบุญกับคุณนะคะ บุญที่คุณทำนะคะ จะส่งเสริมคุณ ทำให้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณคุ้มครองคุณ ทำให้คุณมีการ พักผ่อนด้วยนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อน คุณอาจจะต้องมีการพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ บางท่านอาจจะต้องมีการ สักการะองค์ศาลศาลหลักเมืองนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ให้ท่านได้คุ้มครองนะคะ เป็นหลักเมืองหลักชัยให้กับคุณ บางท่านอาจจะเลี้ยงสัตว์ไว้นะคะ อาจจะเลี้ยงแมวได้ เลี้ยงสุนัขได้ เขาเหล่านั้นจะเป็นสัตว์คู่บุญที่คอยดูแลคุณเรื่องจิตใจนะคะ จะฮีลลิ่งจิตใจคุณได้ดี คุณจะปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็จะมี การหมดทุกข์หมดโศกนะคะ เรื่องราวต่างๆก็จะคลี่คลายลงไปนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนะคะ ในการที่จะได้หมดเรื่องราวหมดความทุกข์ใจนะคะ ขอเพียงแค่คุณได้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ การพักผ่อนการนอนหลับนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีค่ะ